สวัสดีครับ ทีเด็ด betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตี 2ตรงของบ้านเราครับ เป็นการเจอกันของทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังเป็นทางด้านเชลซีครับที่ทำได้ดีกว่า หลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอไป 1 และแพ้ไป 1 ครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มครับฟอร์มช่วงหลังโดยรวมถือว่าน่าพอใจครับ หลังพวกเขาเก็บชัยไปได้ 3 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ครับ เกมในบ้านของพวกเขาก็ทำได้ดีไม่น้อยครับ พวกเขาเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของมาโกซิวาครับจะมาด้วยแผน 4-2-3-1 ครับ โดยจะมีเบเลโนครับรับหน้าที่ยืนเฝ้าประตู อิซาดิยอฟครับคุมแผงเกมรับ เจ้าปารินยาครับคุมเกมเชื่อมแดนกลาง ราอูล จิมิเนสครับเป็นกองหน้าคอยจบสกอร์ครับ ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับจากขุมกำลังและชื่อชั้นของพวกเขา ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับ เก็บชัยมาได้แค่ 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 ครับ ส่วนเกมนอกบ้านน่าเป็นห่วงไม่น้อยครับ หลังเก็บชัยมาได้ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 ครับ เกมนี้โดยการนำทัพของมาซิโอ เปเดสติโนครับน่าจะมาด้วยแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับ โดยจะมีโรเบิร์ตซานเชสครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูดิอาโกซิวาครับคุมเกมรับมอยเชสไกเซโดครับปัดกวาดในแดนกลาง และคอยเชื่อมเกมขึ้นหน้าครับ ส่วนแดนหน้าจะมีอาเมนโดโบยาครับที่คอยเป็นตัวทีเด็ดรับหน้าที่จบสกอร์ครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาที่เชลซีครับทีมเยือนต่อเจ้าบ้านฟูแล่มไปที่ราคาปอปอครับจากฟอร์มช่วงหลังของทั้งคู่ครับดูแล้วเกมนี้เชลซีค่อนข้างน่าเป็นห่วงไม่น้อยครับแต่ด้วยขุมกำลังของพวกเขา ถือว่าเป็นต่อคู่แข่งไม่น้อยครับบวกกับสถิติการพบเจอกันเชลซีก็ทำได้ดีกว่า เกมนี้เชื่อว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับฟอร์มเก่งกลับมาเก็บชัยนอกบ้านได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ